อะไรถูก
I hate whatever this is.
อ๋อด่านนี้เอ้ยเพื่อนโอ้โหมองไกลๆก็เห็นเนี่ยอย่างเงี้ยชุดอะ
เออ จริงก็ปั่นไปเถอะสองคนนะ เฮ้ย
เอ้ยอะไรอะ อุ้ยฆาตกรเลือดดื้อ
ตัวอะไรอ่ะ
อีสัตว์ อีหน้าขาวอะ ทำไมฮะ มันไม่ดื้อเหรอ อุ้ยมันไม่ดื้อเลยเมื่อเช้าปีนขึ้นอยู่ อ๋ออันอันนั้นมันน่าจะโดนเข็มทิ่มตูด
เฮ้ย ไมเคิลเหรอ ไมเคิลเหรอ
ใช่ เข็ม เพราะว่ามันไม่ได้กินยา
อ๋อไม่ใช่อีตัวจ้อง
เขาให้ป้อนยาอาหารแล้วมันไม่กินอ่ะมันสะบัดหน้า แล้วหก เขาก็เลยบอกว่าถ้ามันไม่กินก็บอกเขาเขาจะได้ฉีดยา ก็เลยฉีดยาให้ก็เลยซึมไปหน่อย จิ้มตูด เจอฆาตกรยัง
ยังอ่ะ
ระวังนะไมเคิลนะ
ไม่สรุปไมเคิลใช่ไหม
เออ ไอ้เหี้ยมายืนหน้าขาวมองกูอยู่ตกใจ
อุ้ยเหี้ย
Sorry. Oh, sorry.
ปั่นเครื่องพังทีนึงไม่ใช่ ไหนวะ
นี่เล่นไหนกันอ่ะ กูเห็นคนเดินไปบ้านเหลี่ยม
อยู่บ้านเหลี่ยม ใช่
อ๋อมึงเหรอ
ใช่
กูปั่นอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อมันอยู่บ้านเหลี่ยมฆาตกร
ตรงข้ามกับบ้านเหลี่ยมตรงข้ามกับบ้านเหลี่ยม
ฆาตกรอยู่บ้านเหลี่ยม ไล่ใครอยู่ปะวะ
นี่ไงเฟิงหมิง อ้อ spacebar รัว
พังแฮะ
ก็ปั่น spacebar รัวไม่ให้กูทำไง เก่งมากมันก็ปั่นเองอุ้ยเชียร์ฆาตกรมามึงปั่นคนเดียวเลย ไปอ่ะ มึงฆาตกรไปบ้านเหลี่ยม
อืม เครื่องบ้านเหลี่ยมจะเสร็จแล้ว
อยู่บ้านเหลี่ยมนะจ๊ะ
อืม
กำลังไล่เฟิงหมินอยู่
เฮ้ยไม่ได้ไล่แล้วนี่เฟิงหวินปั่นแล้วอะ
เฮ้ยมันหากู มันกำลังดูด เฮ้ยเท่เกิน เฮ้ยไปบ้านเหลี่ยม
อุ้ยเฮียเอ้ากูทำเครื่องพังอย่างเงี้ยชิบหายเอ้ยปั่นไม่เสร็จอีกทีหรอกทีนี้
อ้าวโดน
อ้าวโดนกระชากเหรอ
โดนเปิดตู้อะดิ
เปิดตู้ ไม่มีไอ้โทเทมเลยเหรอ
เฮ้ยเสียงใครอ่ะ
เขายืนจ้องอยู่ตรงนู้นฮะ
มึงมึงไปไหนอ่ะ เฮ้ยเขายังเห็นกูอยู่เนี่ยว่ะ แหมแต่มันเป็นหาองศามองนะ เฮ้ยเพื่อนกูวิ่งปาดไปปาดมาอยู่ชิบหายเลย
แล้วเขาอยู่ไหนอะ
นู่นนู่นอยู่ซ้าย ช่วยได้ช่วยได้
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มึงสูตรนานขนาดนี้ไม่ใช่มันตลอดไปเหรอเพื่อน
นั่นแหละเด็กไม่รู้เหมือนกัน นู่นมันแอบมองอยู่นู่น
จับเลยเนี่ย
แอบมองอยู่นู่น
อ๋อเออโอเค
ไอ้เครื่องในบ้านยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ใกล้แล้วนะมึงจุ่มได้
มึงกูกลัวกดพลาดอ่ะกูกลัวกดพลาดอ่ะ
มันเดินมาแน่ อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น
โอเคไม่มีให้กดละเสร็จสวย
ปล่อยให้เฟิงหมินเล่นไป
ดีดี
เฮ้ยมันไม่เอาเฟิงหมิน
เขาไม่เอาเฟิร์มินเหรอ
เฮ้ยเอาจริงเฮ้ยมันจ้องอยู่มันจ้องอยู่
เอาเอา
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันกำลังจ้องมึงเพื่อนมึงอย่าวิ่งอุกอาจดิ
อืม
เฟิงหมินจะไอ้นี่ไหม
ไม่น่าหรอก
กูดูทรงแม่งจะตลอดไปเพราะว่าเพื่อน
ไม่รู้อะ จะปั่นพังไหมเนี่ย
เอ๊ะ กู
เฮ้ยนั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอ้ย
แล้วมึงมึงมึงเจอปะเมื่อกี้
เจอเจอ มึงมันอยู่บนเขามันอยู่บนเขา
ขออะไรวะ
นะเดินข้างหน้า เฟื่องหมิ่นมันไม่ให้เราจับ ไปขยับไปขยับไปขยับไป
เขาอาจจะ เขาอาจจะมีอะไรหรือเปล่ามีของไหม เครื่องร้องอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วเครื่องมันก็ เนี่ยแม่งโดนขโมยแล้วก็โดนทืบเครื่องไปแล้วด้วย
กี่วิอะ
รอได้รอได้ หลังใครหลังมันนะมึง หลังใครหลังมันนะ
หลังกูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย โอเคความหนี
เนี่ยไม่ยอมให้กูจับเอง
เพื่อนไม่หิวแล้ว ยอมให้จะโอ้ยเหี้ยมันยืนจ้องมันยืนจ้อง
ไม่ต้องรอ
มันยืนจ้อง
ไหน
มึงมีที่ถอนฮุกปะ
no
แล้วเราทำไงได้บ้างอะ
แล้วก็รออุ้มไง แล้วก็ปั่นเครื่อง
โอ้เชี่ยช่วยอย่างไว
กูเนี่ย เออบอกมึงจ้องเหรอเจอควันเข้าไปเลยงงงงงง
เขามาจ้องกู
วิ่งวิ่งไปจ้าเฟิงหมินแน่เลย
ยังไม่เจอเธอเทมเลย
เฟิงหมินไปไหนแล้ววะ
ต้องหวินปั่นเครื่อง
เฟิงหมินมา โอเคตายก็อย่าร้องแล้วกัน ฉันจะห่วงขนาดนี้
เฮ้ยเหี้ย
Wait, no!
อุ้ย
ว้าย
ชิบหาย
ว้ายเป็นที่กูสินะ
หวยออก
เป็นที่กูสินะ
ไอ้เหี้ยกระชากเร็ว ชิบหายแล้วกูไปละ
เป็นที่กูสินะ กูสาวิ่งจะมาปั่นเครื่องดีๆพ่อ
ไอ้เหี้ยแย่ละ
หวยออกที่กูเฉยเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอย่างงี้มันก็กระชากได้ทุกคนนะสิ
กูวิ่งหาเทม
เนี่ยเพราะมึงไม่ตั้งใจไงเพื่อน
มาแล้วมึงมาแล้ว
หายแล้วใครก็ได้ที่ไม่ใช่
คนต่อไปก็คือมึงนั่นเอง
ไอ้เฮียแล้วเดินอย่างไวเลย ไม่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  เออ
จังหวะเมื่อกี้กูก็ไปดีอะไม้มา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 
มามามา อืม
เอาหลง
เฮ้ยมันไม่เอากู
เอา
ไม่เอากูมันไม่เอากู
มันเอาไม่เอามันหลงกับมึง
เพิ่งหมิน
มันกลับไปเอาเฟิงหมินแล้ว โดนเฮ้ยเฟิงหมินตายยังอ๋อไม่ทันนะครับยังไงก็ไม่ได้เฟิงหมินน่ะ
ขอบใจเพิ่งหมิน
โหดร้ายเหลือเกินพ่อคุณเอ้ย
มันคว้าเหรอ
ฟ้าดิเหลืออะไรอ่ะ
อืมไม่เหี้ยกูว่าแล้วมันดูดนานเกินดูดูดูมันเดินถือมีดมาดิ
มาแล้วหามึงแล้วมาหามึงแล้ว เพื่อนกู
เอ้ยดูมัน <laughs> ปลาหิน
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ดูคะแนนดิไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
กูว่าแล้วมันดูด
มึงเดี๋ยวกูไป
หัวใจเต้นแบบ
ตากผ้าแป๊บ